เศรษฐกิจแบบนี้อิหยังประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แพรจะพาทุกคนทำน้ำยาล้างจานนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เฮามีส่วนผสมดังนี้เลยค่ะทุกคน มะกรูด 1 กิโลนะคะ เกลือ 500 กรัม N70 500 กรัม แล้วก็น้ำเปล่านี่ 6 ลิตรค่ะทุกคน เริ่มแรกเลยให้เฮาเอามะกรูดเนาะค่ะเนาะ มาล้างทำความสะอาดแบบนี้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็มาฝานค่ะทุกคน ให้เป็นแว่นๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดเรื่องฟืนไฟพร้อมค่ะทุกคน หลังจากนั้นให้เฮาเอาใส่หม้อค่ะ เติมน้ำเข้าไปให้ท่วมบักกูดนะคะ แล้วก็ค้างไฟไว้ประมาณ 40 นาทีค่ะทุกคน พอครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เฮาก็เอามากรองแบบนี้เลยค่ะ ภาชนะที่ใส่กรองก็แล้วแต่เฮามีนะคะเนาะ จะเป็นผ้าขาวบางก็ได้ หรือจะเป็นกระชอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาที่ทุกคนสะดวกเนาะค่ะ เฮาก็จะกรองเอาแต่น้ำเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเฮาจะพักไว้ให้เย็นค่ะ มาถึงขั้นตอนในการผสม N70 เนาะค่ะเนาะ N70 เฮาจะใส่แค่ครึ่งกิโลค่ะทุกคน แล้วก็เกลือแกงอีกครึ่งกิโล เกลือหยังก็ได้นะคะ จะเป็นเกลือสินเธาว์ จะเป็นเกลือสมุทร หรือว่าจะเป็นเกลือไอโอดีนได้หมดเลยค่ะ เฮาจะทำการคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เติมน้ำทั้งหมด 6 ลิตรเนี่ยจะทยอยเติมนะคะ จนครบ 6 ลิตรเลยค่ะทุกคน อย่าเติมลงไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อน เฮ็ดให้เฮาทำงานลำบากขึ้นค่ะ พอเฮาเติมน้ำเปล่าครบ 6 ลิตรเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เฮาใส่น้ำบักกูดลงไปค่ะ น้ำบักกูดก็คือกันนะคะ ค่อยๆ เทลงไป ค่อยๆ เติมลงไปแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วๆ นะคะ ถ้ามันเป็นฟองแบบนี้อยู่ ให้ทุกคนพักไว้ก่อน 3-4 ชั่วโมง ให้ฟองมันหมดไปก่อนก็ได้ ฟองมันยุบไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยมากรอกใส่ภาชนะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแพรเฮ็ดตอนค่ำค่ะทุกคน ยุงมันหลาย แพรก็เลยกรอกเลยนะคะ ฟองก็เลยฟอดแบบนี้ค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆ เลยค่ะทุกคน แต่ว่าแพรได้น้ำยาล้างจานมาประมาณ 6 ลิตรเลยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้บักหลายเลยค่ะ คันผู้ใดสนใจนะคะ ให้กดเอา N70 อยู่ในตะกร้าไปได้เลยค่ะทุกคน ราคานี่ถือว่าคุ้มมากๆ